มาเด้อมาเด้ออยู่ใส่ล่ะ
ป้าดยังละหญิง
มา พี่ข้างหน้าพี่ มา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  พี่น้อง เหลืองอลามงามตาค่ะ
ปา
โอ้
ด
ยพี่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 
ปาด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 
พี่พี่ พี่พี่
หมูใหญ่เลยป่ะ
มาเบิ่งพี่มาเบิ่งพี่พี่
อื
โอ
ม้
ยผู้ดาละ
นี่
โอ
อื้
ย
ม มาพี่น้องมามามาอุ้ยเอาเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อน ดอกนี้มันนี่ โอ้ยบ่ได้ซ้ำตา อืม อืม โอ้บ่ได้ตัดขายากหญิงเลย
อืม
บ่ได้ตัดขายาก อืม เอาแต่ดอกอันดอกอันนี้เนาะ
เอาแต่ดอกงามๆใหญ่ๆเฮา เลือกได้จ้า โอ้
นี่
ย
งุยเลยจ้ะ งุยเลยจ้ะ นี่
หยุ่มเลยจ้ะ
นี่หยุมเลยจ้ะ หยุมจ้ะ
<laughs> อิ้ว มวนกุบจ้ะ
ม้วนกุบ นี่จ้ะเห็นไหมเนี่ย อืม นี่จ้ะ เอาแต่ดอกง่ายๆจ้ะพี่น้อง บ่เอาอันดอกน้อยดอกน้อยเหลือไว้นะจ๊ะเนาะ เพิ่นใหญ่พี่นะพี่
อืม
อืม อืม นี่ บ่ได้ตัดขายากพี่น้องเอ้ยมาพี่
อืม
ตามมาจ้าพี่ให้งามขาย นี่ นี่
เฮ็ดลายคักเด้อปลานี่เด้อ ได้พี่
เต็มอีกตาตาอีกแล้วพี่
ดอกงามพี่
อันนี้ให้ดอกไง นี่
แบบนี้นะอยากได้แบบนี้นะ
นี่
ลายๆสวยมากป๊าดขาแม่
ดอกใหญ่ๆขายาวๆ ขายาวเนาะ
หมอดยาวเนาะเพิ่นละลงไปฮอดพุ่น
นี่
อุ้ยงามคักงามเนี่ยเด้อ
นี่
โอ้ย
นี่
นี่จ้ะ
อืม
โอ้ย
นี่ อืม
จ้ะ
หุ่นหมานอีกแล้วค่ะฉีดเต็มตาแล้ว
คุณนะอืม
ตาหน่อย
รอบใหม่ดิเนี่ย
อืม
ไปย่างต่อ
นางต่อบัน มาพี่น้องเปิดหมูนี่หมูนี่ งามคักเด้อนี่เด้อ
อื
มึงเด้อ
ม
นี่ อืม นี่
ป้า
<laughs> หยุมเลยหยุมเลยพี่น้องเลยืหยุมเลย
อ ม
นี่ นี่มึงนี่
ป้า
เห็นบน ขาสวยมาก นี่ ปัดจักหน่อย นี่อีก
โอ้ ยมางามแท้
อืม
งามงาม
นี่ เห็นบ่นี่
อืม
งามคักอันนี้เอาไว้นะพี่น้อง ปิดไว้ปิดไว้พอ อืมหมานคักพี่น้องเลยหมานคักหมูเดียวได้นี่ บ่นี่หมูเดียวจ้า
อืม